นายธนกร วังบุญคงชนะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเปิดเผยถึงความคืบหน้าการตรวจสอบกรณีถอนอายัดเหล็กของบริษัทซินเคอหยวนสตีลจำกัด โดยได้สั่งการให้ปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงโดยมีนายพาด ภาสศรัทธาอดีตรองเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.และนายมานิตนพอมรบดีอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขร่วมเป็นคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเพื่อพิจารณาความถูกต้องของกระบวนการอายัดและถอนอายัดพร้อมให้อำนาจตรวจสอบบุคคลที่เกี่ยวข้องในทุกระดับหากพบพฤติการทุจริตหรือใช้อำนาจโดยมิชอบค่ะ นายธนกรกล่าวว่ากรณีดังกล่าวเป็นเหล็กจากเหตุระเบิดและเพลิงไหม้ในโรงงานเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม เมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไม่ใช่เหล็กจากคดีตึกสตงถล่มนะคะยืนยันว่าเจ้าหน้าที่สบอ.ตรวจสอบตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ธันวาคม ปี หกเจ็ด แล้วก็พบเหล็กจำนวนหนึ่งไม่ได้มาตรฐานจึงได้ถูกอายัดและก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อมาก็มีการตรวจสอบแล้วก็อายัดเพิ่มเติมอีกเมื่อวันที่ เก้า มกราคม ปี หกแปด รวม สี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า เส้นก่อนที่สุดท้ายแล้วนะคะจะมีการถอนอายัดในวันที่ สิบสอง และวันที่ สามสิบ กันยายน ปี หกแปด ซึ่งก็เกิดขึ้นก่อนที่ตนนั้นจะเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังได้สั่งการให้รัฐมนตรีช่วยและเลขาธิการสมอ.ตรวจสอบย้อนหลังวัสดุที่เคยถูกอายัดทุกล็อตด้วยรวมถึงผลการทดสอบทางวิศวกรรมความสอดคล้องตามมาตรฐานอุตสาหกรรมและกระบวนการทางกฎหมายด้วยค่ะ